นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษซิ่งบิ๊กไบค์ชนป้ายจราจรจุดกลับรถเสียชีวิตทันที คืนวานนี้พันตำรวจโทธัมมัญชิษฐ์ สิทธิศาสตร์ รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ ได้รับแจ้งเหตุมีชายชาวต่างชาติ ขี่รถจักรยานยนต์ชนป้ายบอกทางขึ้นสะพานกลับรถ หน้าร้านบุญถาวร ฝั่งขาเข้าสัตหีบ ถนนสุขุมวิท ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีก่อนเดินทางไปตรวจสอบ พร้อมหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลสัตหีบกิโลเมตรที่สิบ หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ Kawasaki Z เก้าร้อย สีแดงดำ ทะเบียน สาม กไก่สฤษี แปดสามสามเก้า ชลบุรี อยู่ในสภาพพังเสียหาย ห่างไปเล็กน้อยพบร่างชายชาวต่างชาติทราบชื่อ มิสเตอร์การาดไนเกิลเมลวิน อายุ หกสิบหก ปี สัญชาติอังกฤษ อยู่ในสภาพกะโหลกศีรษะแตก ท้ายทอยมีบาดแผลขนาดใหญ่ นอนจมกองเลือด และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุคือป้ายจราจร บริเวณคอสะพานกลับรถพังเสียหาย โดยมีนางสาวสุรีรัตน์แกราดอายุ สี่สิบเก้า ปี ภรรยาของผู้เสียชีวิตและเพื่อนชาวต่างชาติ ที่หลังทราบข่าวก็ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุทันที จากการสอบถามนางสุรีรัตน์แกราดภรรยาผู้เสียชีวิตทราบว่าผู้เสียชีวิตเพิ่งกลับมาอยู่ประเทศไทยได้เพียงวันเดียว และนัดกับเพื่อนๆออกมาขี่รถจักรยานยนต์ด้วยกัน โดยผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเล่าว่าเห็นรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์สองคันขับขี่มาด้วยความเร็วสูง โดยคันแรกได้ขึ้นไปกลับรถเพื่อมุ่งหน้าเข้าพัทยา แต่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตกลับพุ่งเข้าชนกับป้ายบอกทางบริเวณคอสะพานเข้าอย่างแรงจนเสียชีวิตดังกล่าว นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน